ชินยอนจองครับเสิร์ฟ บอลแรกรับมาดีครับไซทอนให้ไปหัวเสากันติกาลูกนี้แหม ยังลองไม่ได้ครับเดี๋ยวยุนบีให้มาหัวเสาแก้ไข แล้วเกือบดีครับ ลีดายองดีมาหัวเสาลูกนี้ยังติดกันนิกา ใส่อีกทีจองดาวูนก็ยังติดกันนิกา โอ้
เนี่ยแต้มนี้ถึงแม้จะเสียไปครับเราก็ได้เห็นความทุ่มเทของน้องๆนะครับ
ครับ
ศรีนีนาถลงมาแล้วครับ นี่ก็อีกคนนึงนะครับที่ มีการตบนะครับที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันครับมือซ้ายครับศรีนีนาถโพเจริญ สิบห้าต่อเก้าคะแนน
สถิธรดีไปหัวเสา ลองไว้ได้ครับพี่ยุนบีลีดายองดีข้ามฟากมาเต็มเต็มครับ ให้ลีแจยองครับ
แต่ก็ยังไม่แน่นะครับ เกาหลีใต้นำอยู่ครับสิบหกต่อเก้าคะแนน
ชินยอนจองครับ ใส่ทอนให้สั้นลูกนี้ตีฉลับบล็อกลงไป แก้วกัลยาครับ สศิธรเสิร์ฟ บอลแรกรับมาดีให้สั้นตีเร็วทันทีครับแหม่ขวาไม่อยู่ครับอัชราพร พยายามจะเอามือกระแทกบอลให้ลอยแต่ว่าโดนไม่ดี
สิบเจ็ดต่อสิบคะแนนแล้วครับตอนนี้เกาหลีใต้ขึ้นนำ
สองดาบูนครับ ถ้าเสิร์ฟแกแปลกๆเลยวิ่งแล้วมือจะใส่ๆบนๆเนี่ยออกหรือเปล่าเอ้า
ว้า
ลูกนี้ดันสไลด์ตัวไปรับครับอัชราพร
ห่างออกไปแล้วครับตอนนี้ สิบแปดต่อสิบคะแนนครับเกาหลีใต้นำ
จองดาบูนครับ แรงครับโอ้คราวนี้ออกเยอะแล้ว
กลัวแต่จะไปโดนมือกันนิกานะครับเมื่อกี้กระโดดดีใจ สิบเอ็ดต่อแปดคะแนนครับไทยยังตามหลังอยู่ศินีนาถครับเสิร์ฟ อ่าลงครับจังหวะนี้
อ้าว ลาครับพี่ยุนบี
ก็มีหลุดให้เห็นเหมือนกันแล้วครับ
เสิร์ฟต่อครับซินีนาฏอ้าว เสิร์ฟติดเน็ตนี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรต่อครับ
ครับ
เสียแต้มทันที
สิบเก้าต่อสิบสองคะแนนครับ
เริ่มยิ้มแย้มแจ่มใสครับทางด้านเกาหลีใต้กนิกาดึงบอลลูกนี้สวยครับไซทอนดีดมาหัวเสา โอ้โหยังรองไม่ได้ครับลีดายอง เหี่ยวยุนบียกมาอันไฮลีอัดเอาบล็อกอีกแล้วครับ
ขึ้นหลักสองแล้วครับเกาหลีใต้ตอนนี้ เซตนี้คุมเกมได้หมดนะครับ ยี่สิบต่อสิบสองคะแนนครับ
ลีดายองแม่ลูกนี้พุ่งออกข้างไปฮะ
ยังห่างอยู่เจ็ดแต้มครับ
ปริญญาพันแก้วครับ ลงมาเสิร์ฟนะ
ห่างอยู่เจ็ดคะแนนครับตอนนี้ไทย
ชินยอนจองลีดายองให้มาหัวเสาป้ายลูกนี้โดนบล็อกครับไทยรองไว้ได้ อัชรพรสวนขึ้นมาโดนบล็อกแล้วก็โดนเสาอากาศครับ
อัชราพรคงยศนะครับ
ถ้าเซตนี้ไทยไม่แพ้นะผมว่าเซตหน้าเกาหลีใต้ใจไปแน่ นำเยอะนะ ลีดายองให้มาลูกนี้ ออกไปเองหรือเปล่าครับออกไปอีกครับ
อ่า ก็ไป
พยายามฟ้องผู้ตัดสินเอาทัชเนี่ยกลับสู่เกมครับไม่งั้นใจมันจะไม่มาแล้วจะ
ครับ
กังวลเปล่าๆ
กระตุ้นเพื่อนแล้วครับ สถิธรพิมพา
ปริญญาครับลงมาเสิร์ฟต่อบอลแรกดึงมาดีครับลีดายองให้มาลูกนี้ รองไว้ได้ปริญญา เกาหลีใต้จะได้ตั้งบุกอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้โดนจับฟาวล์ครับลีดายอง โอ้ปริญญาเสิร์ฟเพลินเลยครับลงมา ลีดายองเซตหลอกอ้าวถ่ายขวาไว้ได้ บอลสามมาเดินข้ามกลับมาครับ ลีดายองอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เต็มเต็มบล็อกครับแม่
เอาละครับมันแล้วครับแบบนี้
หยอดกันแล้วตีกันแล้วครับไม่พ้นสักที ปริญญาเสิร์ฟครับ บอลแรกรับมาดีครับลีดายองดีดมา ลูกนี้โอ้ยได้แต้มจนได้อะ ลีใจยองต้องตัดเข้ามาตีตรงกลางนะครับหัวเสานี่ไม่ได้ผล
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดคะแนนนะครับ
เขาชี้อะไรกัน <laughs> น้องๆเกาหลี บอลแรกรับมาดีครับไสธรดีไปหัวเสาอัชราพรตีเบาๆอ้าวรองไว้ได้ครับลีดายองให้มาชินยอนจองเอาบล็อกอีกแล้วครับลูกนี้